มื้อนี้สิมาเฮ็ดกระเป๋าให้คุณแม่จ้า คุณแม่บอกว่าอยากได้กระเป๋าน้อยไปใส่โทรศัพท์ เวลาไปเล่นกลางบ้านไปนั่นไปนี่เนาะ แว่นก็ยังหยิบบ่เป็นอยู่ เดี๋ยวแว่นมาลองหยิบเบิ่งก่อน แล้ววันนี้แว่นก็เลือกเป็นลายสีเขียวให้ แม่สาวแว่นเป็นคนมักสีแดงเนาะ แว่นก็เลยสิใส่ซับในสีแดง อ่ะก่อนอื่นก็คือเก่าเนาะไปตัดผ้ามาก่อน นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มหยิบกันเลย อันนี้ก็บ่ได้ไปเบิ่งใน YouTube เลย มาหยิบเองเลย ผลออกมาก็บ่ฮู้สิเป็นจังใดเนาะอ่ะหยิบไปก่อน เพราะว่าแว่นนะย่านเกิดลูกก่อนย่านบ่ได้หยิบให้หั้นนะ ตอนนี้มีหลายคนสั่งเข้ามาให้เฮ็ดกระเป๋า ตอนนี้แว่นยังบ่ทันได้รับออเดอร์เด้อทุกคน แต่แว่นมาขายกระเป๋าอยู่เพจนี้
เป็นงานแฮนด์เมดกระเป๋าทำมือทั้งเบิดเลย
ถ้ามีตัวใดแล้วแว่นจะอัปเดตทางเพจนี้แหละ ก็ไปกดติดตามไว้เด้อทุกคน ฝากอุดหนุนสาวแว่นและมารีวิวให้สาวแว่นแหน่เด้อ
ถ้า
แว่นฮับเฮ็ดเป็น pre-order สั่งแบบสั่งเฮ็ดนะทุกคนแว่นย่านบ่ถึกใจว่าแว่นมีตัวใดแว่นก็จะขายตัวนั้น
แต่ ก็ลองทุกคนเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมได้เด้อ
เกิดลูกออกมาก็บ่ฮู้ว่าสิมีเวลาหยิบบ่ถ้าเป็นงานของตัวเองหยิบผ้าก็มักอยู่เนาะช่วงนี้ก็เฮ็ดอาหารกินเองคือเก่าหั้นแหละแต่บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งถ้าเฮ็ดอาหารตอนเช้าก็จะถ่ายในช่องสาวแว่น แฟมมิลี่เนาะทุกคน เพราะว่าต้องเฮ็ดอาหารกินเองในทุกๆเช้าอยู่แล้ว แต่ว่าช่องของแว่นเดี๋ยวขอลงคลิปหยิบผ้าไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้กำลังอินกับห้องหยิบผ้า ตอนนี้แว่นยังบ่ได้เฮ็ดแจกเด้อทุกคน
แว่น
ขอเฮ็ดกระเป๋าให้ครอบครัวก่อน เดี๋ยวถ้าไผอยากได้ก็คือเก่าหั้นแหละไปเบิ่งทางเพจนี้เด้อ
และถ้า
ไผอยากเก็บปลายทางก็ไปเบิ่งในแอปสีดำแล้วหรือว่าแอปสีส้มได้เนาะ
แต่ว่าราคาจะเพิ่มมาอีกสิบบาท
แล้วถ้าไผอยากได้ลดราคาครึ่งหนึ่งมื้อนี้วันที่แปดเดือนแปด
มีลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเบิ่งไลฟ์สดได้เด้อทุกคน
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้จนว่าฮอดเที่ยงคืนเลยต้องไปซื้อในไลฟ์สดแอปส้มเท่านั้น
และ
แว่นบ่ได้ลดราคาเอง แต่ว่าทางแอปส้มอ่ะเพิ่นแจกโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านในแอปส้มก็จะเป็นร้านนี้เด้อ เข้าไปเบิ่งได้เลยตอนนี้แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย แล้วก็อย่าลืมเก็บโค้ดเด้อทุกคนโค้ดลด
แจก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้มีดุๆเด้อทุกคน แว่นก็ไปเอฟของมาหลายอย่างแล้วแหละ
เพราะว่าซื้อครึ่งนึงแล้วได้จ่ายครึ่งนึงไผสิบ่เอาเนาะ
แต่ว่าเขาลดสูงสุดแค่สามร้อยบาทอ้าพากไปพากมาจนลืมพากกระเป๋า
นี่นะแม่ทุกคนหยิบจนสิแล้วแล้วเหลือแต่สายมัน
พอหยิบออกมาแว่นก็ยังบ่ถูกใจปานใด
รู้สึกว่ามันบ่โอเคบ่ค่อยงามปานใด ต้องไปฝึกฝีมือเพิ่มแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวหน่วยนี้แว่นจะหยิบไปก่อน แต่ว่าแว่นสิมาหยิบใหม่ แว่นสิมาหยิบให้แม่อีกหน่วยหนึง แต่หน่วยนี้ก็สิส่งไปให้คือการเป็นของแถม แว่นเมื่อยแว่นกะพัก แว่นก็ไปนอนเว้น ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปหยิบต่อ ฝากติดตามผลงานของแว่นไปเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวแว่นจะมาหยิบแบบใหม่ๆให้เบิ่งเรื่อยๆ ตอนนี้อยากได้กระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมทรงสายหู
แล้วก็อยากได้ถุงใส่แก้วน้ำนำค่อยๆเฮ็ดไปเนาะทุกคน สิ่งใดที่เฮามีความสุขก็เฮ็ดไปโลด ถ้ามันบ่เดือดร้อนไผ
และแว่นก็แบ่งเวลาไปเฮ็ดงานบ้าน ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะก็บ่ได้หยิบผ้าแต่อย่างเดียว และมื้อหนึงก็ผ่านไปไวขนาดเลย แป๊บเดียวเนาะตอนยังน้อยรู้สึกว่ากว่าสีค่ำสีมืดนี่โดนโดนนี่แล้วแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ใบนี้บ่โอเค